ที่เป็นครั้งแรกของน้องดวงใจนะคะแม่ๆค่ะน้องดวงก็เก่งมากเลยนะคะ น้องดวงก็แบบเรียนรู้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแม่ๆค่ะแรกก็ฝึกว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำก็เก่งแล้วนะคะนี่ก็การเรียนรู้อยู่ป่านะคะแม่ๆอยู่ป่าไผ่เนาะ ฝุ่นตลบเลยแม่แก้ว แม่แก้วเอ้ยฝุ่นตลบเลย ยืนน้ำจับฝูงเลย ดูค่ะแม่แม่
เอ็น เอ็นเอ็น
แม่จะไป
เนี่ย เนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ดูน้องดวงของเราค่ะแม่แม่โอ้เก่งขึ้นทุกวันเลยเนาะ เก่งมากลูกเก่งมากเอ้ย ดูค่ะ โอ้หนูกินใบไผ่เก่งแล้ว โอ้ยเก่งจังเลยลูก แม่แม่ก็ยืนกินหญ้านะคะ อุ้ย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  น่ารักจังเลยใครเนี่ยอ่ะ อืม กินกินน่ารักจังเลยโอ้ยอร่อยเลยล่ะ อ้าวอ้าวโอ้โห ดูค่ะ อืม ดูสาวๆก็กินหญ้ากันนะคะแม่ น้องดวงน้องดวงสนใจใบไผ่ค่ะแม่แม่ ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะคะแม่แม่ค่ะโอ้ย ดูไม่เซนค่ะ โอ้ยใช้เท้าเขี่ยกินนะคะแม่ ส่วนน้องดวงไม่ได้สนใจอะไรค่ะสนใจใบไผ่อย่างเดียว ที่เป็นครั้งแรกของน้องดวงใจนะคะแม่ๆค่ะน้องดวงก็เก่งมากเลยนะคะ น้องดวงก็แบบเรียนรู้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแม่ๆค่ะ หนูน้อยผจญภัยใช่ไหมน้องดวง แล้วก็ฝึกว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำก็เก่งแล้วนะคะนี่ก็การเรียนรู้อยู่ป่านะคะแม่ๆป่าไผ่เนาะ น้องดวงก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เอ๊ะไปไหนนั่นน่ะระวังระวัง มามามา นี่ถอยมา อันนี้หนูมาเป็นเด็กป่า <laughs> มากินใบไผ่ค่ะแม่แม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมอร่อยเลย ทางนี้ลูกทางนี้อย่าไปทางนู้น แล้วก็ไม่ได้สนใจแม่แม่ด้วย ยืนกินคนเดียวเลยค่ะ แม่แม่รูรวมตัวกันทางนู้น แม่แม่กับพี่รุ่ง กินกันอยู่ทางนู้น น้องดวงเนี่ยถอยละถอยถอยน้องดวงถอยมานั่น เร็ว ดวง ถอยมาลูกถอย โอ้ยอร่อยกันเลยค่ะแม่แม่ค่ะ โอ้ยขอกินก่อนน้องดวงบอกขอกินก่อนค่ะพ่อหนูเพิ่ง ขึ้นมา กำลังหอมหวานเลยเด้อชี กินอย่างอร่อยเลย สาวๆได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ดูค่ะแม่แม่ มีทรายให้เล่นนะคะแม่แม่ค่ะโอ้ ฝุ่นตลบเลยแม่แก้ว แม่แก้วเอ้ยฝุ่นตลบเลย เดินนำจากฝูงเลย ดูค่ะแม่แม่ ตัวนี้ประชิดกันเลยนะคะคุณแม่ค่ะ เล่นใจไปด้วย แวะนะคะแวะกินก่อนค่ะแม่แม่ อร่อยกันแน่ๆเลยนี่ เขียวกำลังแบบสวยเลยนะคะแม่แม่ค่ะเพิ่งเพิ่งเกิดใหม่เนาะค่ะหลังจากน้ำท่วมนะคะ เฮ้ยเฮ้ย ดูน้องดวง อร่อยเลยไหมลูกอุ้ยพี่ลุง อือหือ อืม ดูดูน้องดวง เดินเหยียบป้ายเขานะลูก แวะกินข้างทางเรื่อยๆนะคะแม่แม่ค่ะ
เฮ้ยแกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเราก็จะไปอาบน้ำกันนะคะ ถึงที่อาบน้ำแล้ว โอ้พี่รุ่งจำเอาจำเอาเลย ถึงที่อาบน้ำแล้ว เดี๋ยวก็ไป อาบน้ำกันนะคะแม่แม่เพราะว่าถึงที่อาบน้ำแล้วนะคะ
เนี่ย เอ็น เอ็น
ไม่เซนจะไปไหน
เนี่ย เนี่ย